สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ช่วงเวลาตีห้ากว่าๆนะครับตีห้ากว่ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมามานานะครับ มานา มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ เบิ่งพระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องพระอาทิตย์กำลังขึ้น พู้นนะ มื้อนี้ผมก็พามาตัดหญ้าคูคะน้านะครับ ตัดหญ้าคูคะน้า นี่ครับผมก็ใส่รถลาก อันเก่าผมมาคือเก่าแหละครับเนี่ยรถพ่วง ลากมานาเลยเพราะว่ามัน แบบรถแบบนี้มันใส่อุปกรณ์มาได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าผมยังคือบ่เฮ็ดรถพ่วงข้างนะครับก็ผมเคยบอกไปแล้วหลายๆคลิปนะครับ ก็คือผมขับบ่คักนะครับขับบ่คักผมก็เลยเฮ็ดเป็นแนวแนวลากแบบนี้เอายามนั้นก็ถอดออก ถอดสลักออกนะครับ ถ้าบ่ใส่ก็ถอดสลักออกแล้วก็ถอดเอาไว้บ้านครับ นี่ครับกันที่มีเครื่องตัดหญ้าบักจกน้ำมัน น้ำมันดีเซลนี่ก็เอาไว้พุ่นนะครับใส่เครื่องสูบน้ำนะครับใส่เครื่องสูบน้ำสูบน้ำใส่ใส่น้านะครับสูบน้ำใส่น้า อันนี้ก็สูบใส่แล้วแหละครับวันนี้มาตัดหญ้าคูคะน้าพูนแถวพุ่นบ่ทันตัดเนาะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเบิ้งนะครับเบิ้งเบิ้งว่าเป็นจั่งใดอันดับแรกก็เติมน้ำมันก่อนครับเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันให้เต็มนะครับ เต็มสายนะครับ เพื่อจะได้เวลาใช้งานมันก็จะได้ดูสะดวกนะครับ มันจะไม่ได้กระตุกกระตุกนะครับ แล้วก็เปิดโช้คนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าๆเครื่องมันยังเย็นอยู่นะครับก็เลยต้องเปิดโช้คก่อน นี่ครับ ติดแล้วก็เริ่มไปตัดได้พี่น้อง ไปตัดหญ้ากันเลยครับ ค่อยๆตัดไปนะครับมื้อนี้ผมบ่ได้ โกนนั่น ใบตัดมานะครับ มันก็ที่ ตัดบ่ค่อยขาดปานใดเพราะว่ามันบ่คมนะครับเจอหญ้าคาอีกมื้อนี้ครับ เพราะว่าบ่ได้เจียใบตัดมาครับ ถ้าได้เจียใบตัดมาก็ที่เข้าดีกว่านี้ครับ ในการตัดหญ้าคานะครับเพราะว่าหญ้าคามันทั้งแข็งทั้งเหนียวนะครับ นี่ครับ ตัดไปเรื่อยๆเลาะไปนะครับผมจะตัดถึงสันคูก่อนค่อยมาเล็ม ข้างใต้นะครับ ตัดถึงสันคูก่อน นี่บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ช่วง อันนี้ก็หกโมงแล้วครับเริ่มหกโมงแล้วเพราะว่าผมมาตีห้ากว่าจะหกโมงแล้วครับ นะครับ ตัดเล่นๆไปสิแหละครับ เช้าละน้อยนะครับ พอตัดถึงคูหลังคูแล้วเราก็มาตัดรอขอบนะครับรอขอบ มาเล็มรอขอบรอ ติดหน้าเรานะครับนี่ครับ อันนี้ที่สองโมงแล้วครับ กลับบ้านอาบน้ำไปเฮ็ดงานบัดนี้ครับ ไปเฮ็ดงานครับ